สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา OverclockZone ที วี พอดีกว่า วันนี้ครับมาเจอกับพวกเรา OverclockZone ที วี แล้วก็ผมนายไอซ์แล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับกว่า สิบแปดจุดห้า ชีวิต เป็นการแกะกล่อง Power Supply แต่เป็น Power Supply ที่ไม่ค่อยจะได้เจอได้ยินหรือว่าคุ้นหูกันนักสักเท่าไหร่ เป็นแบรนด์ FSP ครับ บางคนอาจจะเคยได้ใช้เคยได้เห็นกันไปบ้างแล้วนะครับสำหรับ FSP HE 700 Peak เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้ อืม ดูกันเลย อย่างแรกครับที่หยิบขึ้นมาเจอ คู่มือในการติดตั้งนะครับ User Manual นั่นเองหนึ่งเล่ม ถัดมาสาย เอ ซี ด้านในเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ ฉนวนกันความร้อนกันละลาย เก็บลงไปให้หมดเลย เอาตัวนี้ขึ้นมา Power Supply ตัวนี้ครับ ชุดสายเนี่ยเป็นแบบ no modular หรือว่าไม่ modular นั่นเอง เป็น no modular no flat นะครับ ไม่ modular แล้วก็ไม่ flat ด้วย คือทุกชุดติดอยู่กับ power หมดเลย มาดูที่สายก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปที่ตัวถังนะครับ อย่างแรกก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ พินครับสำหรับเมนบอร์ด แยกไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบบวกสี่ นะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบสี่ พินเลย หนึ่งเส้น พร้อมกับเป็นไนลอนแบบนี้ครับ เคลือบสายไนลอนงูนั่นแหละ แล้วก็เส้นนี้ครับ สี่บวกสี่ พินสำหรับ ซี พี ยู สี่บวกสี่ ถัดมาครับ เป็นสาย หกบวกสอง พินครับ ชุดนี้นะครับ หกบวกสอง พิน หกบวกสอง พิน มีสองหัวนะครับ แต่เส้นเดียวกันนะครับ แล้วก็สาย ซาต้า ครับ ซาต้า เส้นนี้ชุดนี้มีทั้งหมด สาม หัว และอีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ซาต้า อีกสี่หัว สังเกตดีๆครับ ความห่างระหว่างหัวต่อหัวของสายเนี่ย ชุดเนี้ยจะห่างกันนะครับ เหมาะสำหรับฮาร์ดไดรฟ์ต่อกับรอม อ่า ไดรฟ์รอมก็ได้ หรือว่ายังไงก็ได้ที่มันต้องห่างๆกัน แต่ชุดนี้ครับ สังเกตดีๆเลย เป็นชุดที่เหมาะมากกับการต่อฮาร์ดดิสก์สักสี่ลูกติดกัน ตึบๆๆๆนะครับ นี่แหละครับเหตุผลของเขา สายสุดท้าย Molex ครับ Molex สี่ pin ให้มาสี่หัวครับสำหรับ Molex สี่ pin สี่หัวครับ และ floppy หรือว่ามินิครับ mini Molex นะครับให้มาอีกหนึ่งหัวครับ เรียบร้อยครับสำหรับชุดสาย ที่นี่ ทีนี้ <laughs> มาดูที่ตัวถังกันบ้าง นะครับก่อนที่จะไปดู label มาดูหน่อยตัวถังเป็นยังไง body ของมันครับ ทุกด้านเลยเป็นสีดำด้านนะครับดำด้าน ทั้งซ้ายและขวาของมันนะครับมีการ เจาะปั๊มเอาไว้ด้วยนะครับหรือว่าปั๊มนูนนั่นเองเป็นโลโก้ของเขาเลย FSP ด้านของพัดลมครับ เป็นพัดลม อาร์ พี เอ็ม นะครับปรับรอบอัตโนมัติ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลสีดำครับเป่าอัดลงไป ด้านหลังครับก็มีรูสำหรับระบายความร้อนด้วย แล้วก็มีสวิตช์แยก on off ตัวสวิตช์ค่อนข้างที่จะแข็งดีเหมือนกัน นะครับยิ่งแข็งยิ่งดี นะครับตรงนี้ก็คือ เอ ซี input นี่ ส่วนทางด้านนี้ ไม่มีอะไรครับนอกจาก no modular no flat มาดูที่ label กันบ้างนะครับ เอ ซี input ครับเขาบอกไว้ว่า สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี ห้า แอมป์ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ ในส่วนของ output ครับไฟ สามจุดสาม โวลต์ ยี่สิบสอง แอมป์ ไฟบวก ห้า โวลต์ครับ ยี่สิบสอง แอมป์ ทั้งหมด สอง แหล่งนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ไฟบวก สิบสอง โวลต์ครับมาแหล่งเดียวเลยครับ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด แอมป์ หกร้อยยี่สิบจุดสี่ วัตต์ ไฟลบ สิบสอง ครับ ศูนย์จุดสาม แอมป์ และไฟบวก ห้า โวลต์ standby ครับ สามจุดศูนย์ แอมป์ ทั้งสองแหล่งนี้ สิบแปดจุดหก วัตต์ โดยรวมทั้งหมดครับ ราวๆ เจ็ดร้อย วัตต์ที่เขาเคลมมา เป็นยังไงกันครับกับ FSP HE 700 ตัวนี้ อย่างที่บอกไปครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จัก ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ลอง ไม่เคยได้ใช้ แต่ที่น้องมันบอกผมมาเนี่ย เขาบอกมาว่า เจ้าตัวเนี้ย หรือว่า FSP เนี่ย ไม่ได้ด้อยไปกว่ายี่ห้อที่อยู่บนท้องตลาดไปเลย ครับ คงต้องลองดูกันครับว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือไม่ เอาอย่างนี้ครับ FSP Thailand เนี่ยนะครับเขาฝากผมมาบอกว่า มีกิจกรรมไปร่วมเล่นกันนะครับ คือง่ายๆ คุณมี Computer ของคุณอยู่หนึ่งเครื่อง <coughs> คุณถ่ายรูปคู่กับ Computer คู่ใจของคุณเนี่ย เอาแบบมันๆน่ะแบบ แล้วแอคท่าถ่ายเงี้ย แต่ในรูปนั้นต้องมีคำว่า FSP อยู่ด้วยเท่านี้ เป็นอันว่าคุณจะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับอย่างแรกครับ เป็นรางวัลใหญ่คือ Power Supply จากทาง FSP ในรุ่น Rider หรือว่า Raider สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งรางวัล และ สอง ครับ เป็นเสื้อทีเชิ้ตสวยๆเลยครับ จากทาง FSP เหมือนกันนะครับ อีก สิบ รางวัล ไปโพสต์ที่ไหนครับ ไปที่ Facebook ครับ แฟนเพจ คือ FSP Group Thailand ไปโพสต์ที่นั่นครับ เอารูปของคุณที่ว่ามันๆเนี่ยไปโพสต์ อย่าลืมครับว่าในรูปนั้นต้องมีคำว่า FSP อยู่ด้วย คุณได้รับรางวัลอย่างแน่นอน วันนี้ครับผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอขอบคุณทางบริษัท FSP Thailand ครับ ที่ได้ส่งเจ้า Power Supply HE 700 ตัวนี้มาให้กับเราได้ทำการแกะกล่องกันสำหรับบททดสอบนะครับ ติดตามท่าน โอ ซี แซด ปอมครับ ดูครับว่าเขาจะลากตัวนี้ไปได้ถึงไหน ลากันไปก่อน สวัสดีครับ